สวัสดีครับพี่ๆวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ คลิปที่ 3 ในการรีวิวตะเกียงที่ผมไปรับมานะครับ วันนี้ก็ เรามาดูกันว่าวันนี้ผมได้ตะเกียงอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้มี 3 ตัวที่ไปรับมาเมื่อเช้า แล้วก็ เสร็จแล้วก็มา ทำการทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็ เอามา ให้พี่ๆชมกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ตัวนี้นะครับนานๆเจอทีครับ ขอบอกเลยที่นี่ผมอยู่ CANADA นะครับนานๆเจอทีก็คือ ตะเกียงของอเมริกานะครับ นี่เวลาเจอนี่ก็จะดีใจมาก ก็คือจะเป็นตัวนี้นะ อันนี้ผม ยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างละเอียดนะ อันนี้ก็คือขายคิดว่าจะขายตามสภาพเลยนี่อันนี้ อันนี้นะ เป็นตะเกียง 200A นะครับ สติกเกอร์สีขาวนะครับ นี่ มีตัว R อยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปตะเกียงอยู่นี่ เป็นตะเกียงปี 11/66 นะครับ ปี 11/66 นะครับ เดือนเนี่ยครับ ปี 11/66 เดือน 11 นะนี่ตัวนี้ เรามาดูสภาพกันก่อน เบื้องต้นนะ น้ำมันยังคาถังอยู่เลย นี่นะครับ หมุนให้ดูแป้นบิด ตรงนี้เท่าที่ดูจากตาเปล่านะครับ ตอนนี้ ไม่มีรอยบุบนะครับ ตอนนี้ตะเกียงถังไม่บุบนะครับ ไม่มีบุบไม่มีจิกนะครับผม แต่มีสีลอกสีร่อนนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องเอาไปทำความสะอาดผมยังไม่ได้เช็ดนะตรงนี้นะครับ เรื่องสูบเป็นไงบ้าง สูบกินลมดีนะครับ สูบเข้านะครับ นี่นะครับถังเก็บลมนะครับผม โป๊ะมากับโป๊ะ550นะครับ Made in USA นะครับผม ตัวนี้ เป็นหมวก2ชั้น 200A 2ชั้นสีแดงนะครับ ตัวนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนี่ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดราคาไว้ในคลิปแยกอีกทีหนึ่ง ก็จะถ่ายสภาพ ทั้งหมดโดยรวมนะครับ หมวกเป็นยังไง มีรอยกระเทาะไหมหมวกตัวนี้มีกระเทาะนะครับ หมวกตัวนี้มีกระเทาะ1จุด นะครับคร่าวๆ1จุดแล้วก็มีรอยดำนะครับ รอยดำเขม่าเกิดจากการใช้งานนะครับ ตัวนี้ คอนะครับ ให้ดูคอ โอเคดูแป้นบิดดูคร่าวๆนะครับ 200A ตัวแรกผ่านไปฝานี่น่าจะไม่ใช่ฝาเดิมนะ แต่ว่า ผมขายตามสภาพตามที่แจ้งไป นะครับพี่ๆตัวแรกผ่านไป 200A US นะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตวาง ตัวที่2เป็น200เขาเรียก200เนาะ200 I CANADA ตัวนี้นะ ตัวนี้ถังเป็นทองเหลืองนะพี่ๆให้ดูหมวกก่อน ดูหมวกก่อนดูหมวกก่อน หมวกมีรอยกระเทาะนะใช้งานมาตัวนี้ นี่นะครับ แต่โป๊ะเนี่ยคือเป็นโป๊ะพระอาทิตย์เขียวจางนะตรงนี้พี่อาจจะไม่เห็นนะอยู่ตรงนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ โป๊ะเนี่ย มีพี่ๆหลายท่านทักมาถามผมเนี่ยเริ่มที่จะหายากแล้วนะโป๊ะเนี่ยโป๊ะพระอาทิตย์เขียวจางเนี่ยถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเจอเนี่ยจำเป็นต้องเก็บไว้นะเพราะว่าส่วนใหญ่นักสะสมเนี่ย ส่วนใหญ่มีตะเกียงเนาะแต่ก็โป๊ะบางทีก็ไม่ตรงบ้างโป๊ะแตกบ้างอะไรเงี้ย ควรที่จะมีสำรองไว้นะตัวนี้ผมจะประกาศขายทั้งตัวก่อน แต่ถ้าไม่มีใครสนใจจริงๆก็จะต้องแยกโป๊ะขายเนาะตัวนี้เป็นพระอาทิตย์เขียวนะครับตัวนี้ ทั้งหมดนะครับ ฝาถังเป็นสีทองเหลืองนะตัวนี้แล้วก็ถังเนี่ยเป็นทองเหลืองนะพี่ๆถังทองเหลืองนะตัวนี้ถังทองเหลืองนะ เอาไปลอกสีก็ได้สวยงามแน่นอนมีรอย จิกตรงนี้1จุดนะตรงนี้รอยจิกตรงนี้1จุดโอเค นะครับปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน เดือน แป๊บนึงนะครับ เดือน4ปี60นะครับเดือน4ปี60นะครับ ใครหาอยู่นะตะเกียง200 I CANADA ถังทองเหลืองนะครับหมวกสภาพใช้งานอยู่แล้วราคาเดี๋ยวผมแจ้งในคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมกับรายละเอียดคร่าวๆ แล้วก็คลิปเต็มๆของตะเกียงนี้นะครับก็ฝากพี่ๆกดดูกดติดตามช่องผมด้วยนะ ช่อง YouTube เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วเวลาผมโพสต์ในกลุ่มใหญ่เนาะโอเค นะครับอ่ะ ให้ดูกันชัดๆอีกสักทีหนึ่งนะหมุนให้ดู ถังมีรอยจิก1จุด1จุดนะครับ1จุดเดี๋ยว ก่อนนะ1จุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีนิดนึง รอยอีก2จุดอ่ะพรุ่งนี้เห็นหมุนมาเจอพอดีเล่นไฟพอดี อีก2จุดตรงนี้นะเป็นรอยจิก3จุดนะครับพี่ๆ ตรงนี้ครับผมดูตูดนี่ เป็นยังไงครับคอนี้เป็นคอแข็งนะคอแข็ง มันจะมีคอแข็งกับคออ่อนเนาะตัวนี้เป็นคอแข็ง ปี เดือน4ปี60ครับพี่ๆตัวนี้โอเคโป๊ะผ้าที่เขียวจางผ่านไปครับ ตัวที่3เป็นตัว นี้ หนักหน่อยตัวใหญ่หน่อย โอ้โอ ตัวนี้เป็นตะเกียง220ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูแป๊บ 220E ครับผม ถ้าเป็นตัว I CANADA เนี่ย 220E จะเป็นสีแดงเนาะ แต่ถ้าเป็นของ US จะเป็นสีเขียว ใช่ ตัวนี้มากับถังทองเหลืองนะถังทองเหลืองตัวนี้ถังทองเหลืองนะ เก็บลมดีนะครับเก็บลมดีเมื่อกี้ผมเพิ่งจะเอาน้ำมันออกไป ส่วนกระเช้าเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาพ่นสีขาวมาผมยังไม่ได้ลอกออกเนาะก็คือจะขายตามสภาพนี่แหละให้ดูหมวกอีกทีนึง ดูหมวกมีรอยกระเทาะนะมีรอยใช้งานนะพี่ๆท่านไหนหาอยู่ ก็ ดู แล้วก็ผมจะเขียนลงราคาไว้ในคลิปนะครับพี่ๆ โป๊ะนี่มากับโป๊ะ Coleman พระอาทิตย์เขียวนะครับตัวหนังสือเนี่ยชัดเจน ยังชัดอยู่นี่ไม่แน่ใจพี่ๆเห็นไหมโอเคให้ดูใกล้ๆมากับตัวช่วยจุดตรงนี้เจ้าของนี่ทำจุดติดไว้แล้วนะครับตัวนี้นะทำจุดติดไว้แล้ว ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็จะจุดติดไว้แล้วตัวนี้200 I CANADA ถังทองเหลืองก็จุดติดไว้แล้วนะครับเมื่อกี้ลืมแจ้งโทษที ส่วนตะเกียง อเมริกาเมื่อกี้ตัวแรก สอบถามเจ้าของเดิมแล้วไม่ได้จุดนานแล้วเดี๋ยวผมต้องเช็คระบบอีกทีนึงแต่ว่า ก็ขายตามสภาพเหมือนเดิมครับพี่ๆนะครับตัวนี้อ่ะโอเคมาดูถังมาดูตรงถัง ถังนี่ดูจากแสงแล้วที่ผมส่องดูแล้วนี่มีจิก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 เลยเนี่ยหนึ่งจุดตรงนี้นะ ตรงนี้จิกหนึ่งจุดไม่รู้พี่เห็นไหม แล้วก็จะพยายามส่องให้ดูเพิ่มเติมอีกนะครับ เท่าที่เห็นนี่จะมีจุดเดียวนะที่เป็นจิกหนึ่งจุดนะ โอเคฝาถังเป็นสีเงินนะพี่ๆดูก้นถังกันดีกว่านี่ เป็นยังไงครับพี่ๆน้ำมันนี่ ยังมีค้างอยู่นิดหน่อยแล้วของเก่าจุดไว้นะครับทำจุดติดไว้แล้วอันนี้นะ โอเคถังทองเหลืองส่วนแป้นบิดเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ย มาอย่างนี้เลย เดี๋ยว ขายตามสภาพก่อนดีกว่าขายตามสภาพก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราตั้งราคาเปิดไว้ตามสภาพดีกว่าพี่ๆเดี๋ยวก็ลองดูคลิปสั้นอีกทีนึงผมก็จะลงไว้ ให้พี่ๆได้ชมเช่นเดียวกันครับ ก็ วันนี้รับมา3ตัวเนาะวันนี้รับมา3ตัว ครับผมจบไปที่ 220e นี่นะครับก้นให้ดูอีกที ครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจก็ กดติดตามเพจตอกสมอไว้แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้นะครับผมก็จะอัปเดตตะเกียงที่ผม เอามาแล้วไปรับมาให้พี่ๆชมกันชัดๆเป็นคลิปวิดีโอไปเลย จะได้ สะดวกกับพี่ๆด้วยแล้วก็สะดวกกับผมด้วย ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่คอยติดตามและก็ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมคอยอุดหนุนผมผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆหวังว่า เรา และผมและพี่ๆเนี่ย จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันหรือว่า พี่ๆที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยอยากให้ happy อยู่แล้ว ผมอยากให้ลูกค้าของผมทุกคนเนี่ย happy อยู่แล้ว พยายาม ทำ และก็หาสิ่งที่ดีๆตะเกียงแบบว่า ที่ผมเจอเนี่ย ผมก็ขายหมด ตะเกียงที่ผมมีผมขายหมด ผมไม่เก็บ ก็คือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยคอยติดตามเพจผมไว้ดีๆนะครับ ผมจะอัปเดตในเพจ แล้วก็ในกลุ่มใหญ่บ้าง แต่ว่าในเพจเนี่ยจะเป็นหลักเลย ก็ ขอบคุณมากครับพี่ๆที่คอยติดตามกัน สวัสดีครับ